สบายดีพี่น้อง วันสงกรานต์นะพี่น้องยังเป็นวันสงกรานต์อยู่ สบายดีพี่น้องป้องปลาบจุโคสุคนเด้อจามเอ็นพี่น้องจามเอ็น ซื้อเนื้อเศษมาแล้วก็เห็ดจามเอ็นพี่น้อง เสียบใส่ไม้แล้วก็ย่าง กับแก้มพี่น้อง เด้ กินกับน้องบัวสองคน กินย่างแล้วก็สิกินเลยเด้อพี่น้อง ย่างแล้วก็สิกินเลย อันนี้ก็พักข้างเนาะติบเขา <laughs> พักแก้มพี่น้องพักข้าวทองพักอีหยัง โอ้ยหอมเลยพี่น้อง หอมโพดหอมโพแล้วจามเอ็นเด้อพี่น้อง ไข่อ่อนๆเด้อพี่น้อง อืมหอมหอมขนาดหอมขนาด มามาพี่น้อง กินน้ำกัน ย่างไปน้ำกินไปน้ำเลยเด้อพี่น้อง อยากชิมเด้ อืมฮ้อน อืม แซ่บพี่น้องอืม อืม แซ่บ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 มาเด้อมาเด้อ พอได้เมื่อบ้านเมื่อซองพี่น้อง ย่างเอ็นกินจะแล้วสิเอ็น ซื้อชิ้น ซื้อเนื้อเศษมากะงามงามพี่น้อง เนื้องามก็ดอก ผู้ใดกลับบ้านกลับซองแน่พี่น้อง เดินทางไปไสมาไสก็เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง อืม ผัดอย่างแซ่บเลย
เป็นยังไง
แซ่บมาก
อร่อยเวอร์
ที่สุด อยากได้เบียร์จากขวดเลย
<laughs> อืม
อีหลีพี่น้องแซ่บคักอีหลี กินได้แล้วเลย กินได้เลย
กินแบบสดๆร้อนๆเลยเนาะ
เอาข้าวตุบาจ้ะ จำแจ่วยักบาท อืม บ่มีแจ่วขี้เพี้ยพี่น้อง คันมีแจ่วขี้เพี้ยอันสิคักเป็นหยัง
ผักปะติโท น้ำมันวาง
แซ่บพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวอีกเด้อพี่น้องอืม
กินสดๆร้อนๆ
บรรยากาศสุดยอดพี่น้องสายเนื้ออันนี้
อึ๊บ
พออยากอมนอนบ่ได้นี่อืมคักอีหลีพี่น้องบ่ได้มีโอกาส
คือเรื่องอ่อยหอยงามใช่ปะ
บ่มีโอกาสได้กินเลยแบบนี้อืมกินเลยอืมอันนั้นอันอันย่างอันย่างแหย่างอันไหมลายมันสิแข็ง
อืม
แล้วพอเป็นชำลาพี่น้อง
เอาสำใดสำหนึ่ง
สุดดิบเราก็ยังกินแล้วเนาะนับภาษายังไงนะพอดีน้ำตาย่อยเมียนโดยพี่น้อง
เปิดพัดลมบ่บ่เปิดแล้วเนาะ
อากาศก็ร้อนๆแต่ว่าใจบ่ได้ร้อนเด้อพี่น้องนี่คันใจร้อนนะปิ้งสิใจเย็นๆปิ้งมาเด้อพี่น้องมามามากินกับแม่น้องสิงห์กับน้องบัวอืมโจบรรยากาศสำอยู่ในเตาอบเลยเนาะที่สุดเลยแต่ว่าก็ถ้าก็ธรรมดานะพี่น้อง
ลืมพี่น้อง
น้องบัวจะเปิดเพลงธรรมดาความร้อนความร้อนทำยำเนาะสงกรานต์เนาะฝนตกนะแล้วมันเป็นเรื่องแปลกแบบวันวันตอนต้นเดือนนะผัด
กินอันนะสงกรานต์ได้อพี่น้องเบิดเท่านี้แหละเนาะ
ตอนต้นเดือนแบบว่าหนาวพี่น้องหน่อยมันก็อยากแปลกใจจักหน่อยเนาะอันพัดว่าเออขั้นแน่นี่นะ
อากาศอย่างนี้ก็คือสงกรานต์ไงบ่
บรรยากาศคุ้นเคย
กันอากาศฝนตกนี่เบิดเลยเด้อเนาะ
โอ้ daddy ข่อยบ่อยู่ daddy ข่อยไปย่างโอ้ฝรั่งกินนี่อร่อยอยู่ได้นี่มากเลยได้นี่
อืม ต้องเปิดพัดลม
ที่ เปิดเปิดเปิดแต่ฮ้อนเฮ้ย daddy เราอร่อยเลยได้พี่น้องกินน้ำคือกันได้ฝรั่งก็ได้เอาเฮ็ดหยังให้กินกินกินเบิดแล้วก็เลยลูกน้องพากินหยังกินกินด้วยเนาะอร่อยเราตื่นมาเช้ามันยังถามหาเลยหาเนื้อย่างย่างตอนนะอร่อยค่ะมาพี่น้องปองปาย
ฝรั่งแห้งมาก มาจวดพี่น้องจวด
กินแบบลูกทุ่งเลยเด้อพี่น้องลูกทุ่งคนน่ะโอ้ป้าเถอะโปวดโพแท้เลยอาหนาสิซื้อมากินแต่หึงเนาะ
อืมแจ่วมีหลายแจ่ว
อืมฮึ
อืมผักขาวทองยั่ว
อยู่บ้าน บ่ได้ไปไส จามเอ็นกินค่ะ <coughs> มาเด้อมาเด้อ แซ่บพี่น้องแซ่บ ปวดฉี่อ่ะ <coughs> แซ่บพี่น้องแซ่บเรื่อยๆ กินเบิด <laughs> สองสี่หกหกใหม่เลยเนาะ แซ่บอีเดียรอ อะไรลูก อ๋อแม่อุ่นให้เด้ โอ้ มา อร่อยไหมครับ อร่อยนะโอ้ย แม่น้องโอ้ยอยากเขย่าแล้วก็เลยพอแม่น้องจะไล่ตายแหละ ขอจวด สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องคนหน่อยตื่นแหละ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาหับชม สบายดีปีใหม่ลาวเนาะสงกรานต์กัน ผู้ใดไปเที่ยวทางใดก็ขอให้เดินทางปลอดภัย มีความสุขในวันหยุดเนาะวันสงกรานต์เฮา อีกมื้อหนึ่งกับเบิดแล้วเนาะปีนี้เนาะพี่น้องสงกรานต์ค่ะ พบพ้อกันปีใหม่อีกแล้วพู้นแหละจักยามใดละสิได้เมื่อพี่น้อง บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านแม่น้องสิงห์จักเทื่อตั้งแต่เฮ็ด YouTube ตั้ง<laughs> แต่เฮ็ด YouTube นี่ยังบ่ได้เมื่อลาวเลย <coughs> คิดฮอดดิพี่น้องได้แต่โทรถามไถ่กันเนาะ โทรถามไถ่แม่ใหญ่พ่อใหญ่ทั้งบ้านค่ะยังอยู่ดีมีแห้งพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเว้าหลายแย่ห่างพี่น้องเว้าไปเลยๆขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มบ่ปะแม่น้องสิงห์กะ สบายดีปีใหม่ลาวค่ะเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ น้องสิงห์กินต่อเด้อ